รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ชาวนกเขาใหญ่ คนที่รักการต่อนกเขาใหญ่การเลี้ยงนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องที่ เข้ามาติดตามช่องบังยาซีนนกเขาใหญ่แดนใต้นะครับ ครับวันนี้ผมจะมาหาไม้ นะครับเอาไปทำที่แขวนชาน นะครับ ผมใช้ไม้เนี่ยครับไม้ก้างปลา คนโบราณบ้านผม คนแต่แรกก็ใช้ไม้ก้างปลานะครับ คนที่ไม่มีหวายนะครับคนที่ก็อยู่ไม่ได้อยู่คนที่เลี้ยงนกเขาที่ ไม่ได้อยู่ตามป่าตามเขานะครับเขาจะไม่มีหวายนะครับเขาจะใช้ ไม้ก้างปลานะครับไม้ก้างปลาที่ขึ้น ตาม ริมน้ำริมด้นริมตั้งนะครับ เนี่ยครับต้นก้างปลาแต่ยังอ่อนๆนะครับนี่นะครับ นี่นะครับก็เรียกว่าต้นก้างปลานะครับพี่น้องครับ นี่ครับ แต่ที่อื่นก็ไม่รู้เรียกอะไรนะครับก็ไม่รู้เรียกอะไรนั่นนะครับริม แต่บ้านผมเรียกต้นก้างปลานะครับ มันจะเป็นลูก สีขาวๆไกลๆ เม็ดโฟมนะครับไกลๆเม็ดโฟม แล้วก็เป็นดอก นี่นะครับมันเริ่มเป็นดอก ตอนนี้เริ่มเป็นดอกนกจะกินนกจะกินเลยนะครับ นี่ผมจะเหมา ไปทำตีแขวน ชานนะครับ นี่ครับตอนนี้ เนี่ยครับพี่น้องได้เห็นมันจะเป็น แบบนี้นะครับ ทำกรงได้นะครับใจทำกรงเต็นไหวได้นะครับเอาไป แต่ต้องเอาไปแต่งเลยครับ เนี่ยครับใช้ได้ยาวมากครับพี่น้อง นี่นะครับ นะครับพี่น้องครับ เอาเต็มนี้พอนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ พาไปทำพาน พาไปทำคอนให้นกนั่งได้นะครับ นี่ พาไปทำคอนเหยียบได้นะครับ หนึ่งอันนะครับ ถ้าเราไปทำกรงนะครับ ผมไม่ได้พาที่ตั้งกรงมานะครับ นี่ครับ ถ้าว่าเราพาไปทำกรงนกเขานะครับ พาไปทำกรงนกเขา กระจายหลายๆ อันนะครับ นี่ตัดแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปปลด เอาไปทำไว้ให้มันโค้งๆ นะครับ เอาไปดัดเอาตั้งเอาไว้นะครับ เอาไปดัดตั้งเอาไว้ให้มันโค้งนะครับ พี่น้องครับ ทำเป็นกลม เดี๋ยวผมจะพาไปดัดที่บ้านนะครับ อันนี้ผมจะเอาอันเดียวนะครับ เพื่อเอาไปทำ เพื่อจะเอาไปทำที่แขวนชานนะครับ เอาไปทำที่แขวนชานนะครับ มีเยอะนะครับ แต่ว่าปล่อยให้มันใหญ่ก่อนนะครับ นี่ต้นแบบนี้นะครับ อย่าเอาให้มันแก่มากนะครับ เอาแต่ว่ามันพอว่าเริ่มจะเป็นดอก นี่นะครับ ต้นแบบนี้ เดี๋ยวผมค่อยมาตัดทำกรงนกเขาให้พี่น้องชมนะครับ นั่นก็ครับ เหมือนหวายนะครับ พาไปตั้งให้แห้งนะครับ พาไปปอกเปลือกก็ตั้งไว้แห้งนะครับ นี่นะครับ เขาเรียกว่าต้นก้างปลานะครับ พี่น้อง ทำแทนหวายได้นะครับ นี่ผมมา นี่นะครับ มาพบยานกเขานะครับ อยู่แถวๆ บ้านนะครับ นี่ของดีนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ คือผักเสี้ยนผีนะครับ พี่น้อง นี่คือผักเสี้ยนผี นี่นะครับ เป็นดอกเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่คือผักเสี้ยนผีนะครับ ผักเสี้ยนผีนะครับ พี่น้อง ผมจะเอาฝักไป เอาเม็ดไปให้นกเขากินนะครับ นี่นะครับ ถ้าคนก็เขาเอามาดองเหล้านะครับ แต่ว่าเขามาดองเหล้า ผมก็ไม่เคยกิน ไม่เคยนั่นนะครับ แต่ว่าคนแต่เด็กก็ใช้ดองเหล้านะครับ ว่าเป็นยาชูกำลังอะไรสักอย่างนี้นะครับ ผมก็ไม่แม่นนะครับ ผมไม่ฟันธง เพราะว่าเผื่อคลาดเคลื่อนนะครับ พี่น้องครับ นี่คือผักเสี้ยนผีครับพี่น้อง ครับ วันนี้ครับผมพามาเอาไม้ก้างปลานะครับ พี่น้อง นี่โคนมัน ที่หลังเราได้ตัดแล้วนะครับ นะครับ เพราะว่ามันขึ้นแบบนี้แล้ว รอให้มันใหญ่สักนิดก่อนนะครับ แล้วมาตัดไปทำไว้กลมๆ นะครับ พี่น้อง ครับ ผมได้เอามาอันเดียวนะครับ วันนี้ ผมพาไปทำ ตีแควนเท้าตีแควนจานนกนะครับก็ไปทำตีแควนจานนก ในดอกไม้สวยมากครับพี่น้องครับ ไม่ทราบว่าดอกอะไรนะครับตรงนี้ผมก็ไม่รู้จักแล้วนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ เมื่อเราได้มาแล้วก็ เอามาดัดนะครับพี่น้องครับค่อยๆดัดนะครับ ค่อยๆดัดค่อยๆนวดนะครับค่อยๆนวดเพราะมันเป็น มันก็คล้ายๆว่ายนะครับข้างในเนื้อมันก็คล้ายว่ายเหมือนกันนะครับ ค่อยๆดัดนะครับค่อยๆดัดค่อยๆนวดไปเรื่อยนะครับนวดให้มันนิ่ม แต่ถ้าว่า เราดัดกับไฟก็ได้นะครับพี่น้อง ดัดกับไฟมันจะเร็วว่านะครับดัดกับไฟคือ มันจะเร็วแต่ว่า ถ้าดัดกับไฟนี้จะได้ปอกเปลือกนะครับพี่น้อง นะครับดัดเอาเข้านะครับว่าเข้านะครับค่อยๆหรือว่าใจ ต้นไม้นะครับถ้าพี่น้องอยู่ข้างนอกบ้านต้นไม้ต้นเปล่านะครับต้นใหญ่ๆต้นกลมๆนะครับพี่น้อง เอามาดัดทู่ถ้าพี่น้องที่ว่า ทำกรงนก จะเข้าใจนะครับเอาไปดัดกับต้นเปล่าไว้ก็ได้นะครับเอาไปตอกตาปูดัดไว้กับต้นเปล่า ต้นไม้ใหญ่ๆแต่กลมนะครับพี่น้อง เอาไปดัดไปได้นะครับแต่นี่ผมจะเอามาดัดตั้งไว้อันเดียวนะครับถ้าว่าไล่ๆอันก็ ต้องใจ ดัดไว้ กับต้นไม้หรือว่าทั้งน้ำกลมๆหรือว่าอะไรก็ได้นะครับแต่ว่ามันกลมๆนะครับ อันนี้คือผมจะเอามาใช้ทำ ตีแคว้นชานอันเดียวนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นเนื้อวนนะครับคล้ายๆไหวนะครับ ค่อยๆดัดไปเลยนะครับพี่น้อง ดัดหยายมันแตกนะครับค่อยๆนวดนวดนวดไปมันจะโค้งไปเองนะครับ เราเรียกว่าเราใจ เตรียมได้นะครับทีหลังพอมันแห้งเนี่ยเราค่อยตู้ค่อย ทำให้มัน มีขนาดเตาๆก็นะครับคูณปลาย นะครับ ดัดเรื่อยๆนะครับ โค้งให้แม่มากที่สุดนะครับพี่น้อง ระวังมัน เนี่ยมันแตกนะครับเนี่ยมันหัก นะครับ ดัดดัดดัดค่อยๆดัดค่อยๆดัดไปนะครับ เมื่อเราเร็วมันจะน่าจะได้เร็วนะครับ อะไรมาพูกนะครับพี่น้อง ส่วนที่คูณมันจะแกล้งนิดนึงครับ ส่วนที่คูณ นะครับ อะไรมามัดเลยนะครับพี่น้องทีนี้ เราจ่ายเฉพาะตอนนี้นะครับผมจะจ่ายเฉพาะตอนนี้ แล้วก็อะไรมามัดนะครับพี่น้อง อะไรมามัดตั้งไว้แต่ผมจ่ายเคเบิลไทนะครับผม ดัดนายนะครับพี่น้อง เคเบิลไทนี่ผมจะซื้อไว้เยอะมากครับผมจะ ซื้อตั้งไว้ประจำเลยนะครับไว้จ่ายมัดข้องมัดได้นั่นนายสะดวกนะครับพี่น้องไม่ต้องจ่ายเชือก นี่ครับพี่น้องมันจะในระดับโค้ง เราจ่ายโค้งแต่ใน ตอนล่างเรายังดึงกลางออกได้อีกนะครับ เหมือนมัดไว้ตรงนี้นะครับ แต่มันกลมมันโค้งๆนะครับพี่น้อง นี่ส่วนที่ผมจะจ่ายเพื่อจะจ่าย ตัดออกตอนนี้นะครับ มัดไปนะครับใช้เคเบิลไทมัดไป หายนะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องที่ทำกรงนกอยู่แล้วก็เข้าใจนะครับพี่น้องครับ นะครับอะไรให้มัน ได้โค้งกลมๆนะครับ แล้วก็ใช้ ลวดนะครับหรือว่าเชือกอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าพอดีผมมีลวดอยู่นิดนึง นะครับใช้ลวด มาดึงอีกตั้งนะครับดึง ให้มัน เข้าพาทุนกลางนะครับ มัดที่ เรามัดเมื่อกี้นะครับ ดึง กลางนะครับดึงอีกกลางแล้วมันเปื่อมันโค้งกลมตามที่เราต้องการนะครับ ถ้าว่าเราทำกลมนะครับเราใช้ ไล่อันเราก็ดัดตั้งไว้นะครับดัดตั้งไว้ไล่อัน ตัดตั้งมาเลยไว้เลยนะครับ นี่นะครับถ้าว่า จะออกมาได้ประมาณนี้นะครับ นะครับถ้าว่าพี่น้องที่ทำกลมแต่ทำกรงนกนะครับคือจะเข้าใจนะครับ แต่ได้หลายอย่างนะครับไม่จำเป็นต้องกรงนกนะครับใจทำครอบอะไรได้นะครับทำครอบ เพราะว่าไม้นี้ผมมันเองแข้งมันจะแข็งแรงนะครับพี่น้องครับ แต่เรามาคัดกับ ลูกหมูคัดกับลูกหมูหรือว่า เครื่องมือคัด ตู้นะครับทำให้มันกลมมัน สวยงามนะครับหรือลงเชล็กได้นะครับผมมันเองเลยนะครับสวยนะครับ จะทำอย่างอื่นก็ได้นะไม่จะเป็นกรอบระบบกรงนกเพราะว่ามันมี คล้ายๆว่ายนะครับถึงจะไม่แข็งแรงเหมือนว่ายแต่ว่าผมว่ามันกระจายได้ มากนะครับหมายนี้ นี่นะครับ นะครับถ้าว่าพี่น้องที่รักช่วยๆเอามากับปอกเลือกออกนะครับพี่น้องแต่ถ้าปอกไอ้หายคือเอาไปแช่น้ำไว้นะครับพี่น้องนี่ปันนี้เราไปแช่น้ำไว้ได้เลยครับ แช่น้ำไว้เปลือกเปื่อยเปลือกเปื่อยทีหลังมันจะยังเหลือแต่ แกนใหม่ที่ขาวๆนะครับพี่น้อง จะเป็นสีข้าวสวยนะครับพี่น้อง เข้ามาลงแชเล็กได้ นะครับผมก็ ดัดตั้งไว้นะครับ เพราะว่าอีกหลายวันนะครับกว่าผมจะทำประมาณ1 อาทิตย์ครับมันก็เองเลยนะครับพี่น้องผมเอง ถึงกับเรามา ทำชั้นนะครับ ทำตีแควนชั้นนะครับหรือว่าเราจะเอามาทำตีตัวชั้นก็ได้นะครับไอ้นกเย็บคือเอาหลายๆอันมาทำไอ้กลมๆมันเนี่ยครับพี่น้อง ครับถ้าพี่น้องที่ทำกลมคงจะเข้าใจนะครับ แข็งแรงครับพี่น้องครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้อง เมื่อมันแห้งแล้วนะครับมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมทำไม้ไอ้นะครับพี่น้อง ไม่ได้ปอกเปลือกออกไรคือเราทำแบบไม้ไอ้ทำไม้ไอ้นะครับ เราเลี้ยงนกเขาเราทำไม้เราเลี้ยงแบบไม้ไอ้นะครับพี่น้อง อย่าไปลงทุนมาก อย่าไปลงทุนนะครับถ้าเราทิ้งได้ที่ทำได้ทิ้งที่เราทำไม่ได้ เขียนจอกน้ำจอกไรนี่ครับ ทำเองได้นะครับทำเองได้ ทำเองได้ไม่ต้องซื้อ แต่นี้ผมซื้อนะครับเพราะว่ามันการสะดวกบางทีเราครับมันต้นทุนก็ไม่มากนะครับซื้อ เรื่องทำเองก็อายๆนะครับมีขวดน้ำขวดได้แต่ถ้าว่าเรา สะดวกซื้อก็ ซื้อได้นะครับ นี่นะครับ ความจริงแล้วนี่ใจ เจาะก็ได้นะครับเจาะรอยแต่นี่ผมใจ cable tie หายๆนะครับ cable tie ผมจะซื้อมาตั้งไว้มากนะครับผมจบ มัดได้ครับ cable tie นะครับมัด cable tie และยอดก้าวนะครับพี่น้อง ไม่ต้องเอาช่วยห้ามนะครับพี่น้องไม่ต้องเอาช่วยห้ามเพราะว่า เราเลี้ยงแบบอายๆถ้าเราลงทุนนะครับพี่น้อง ถ้าเราลงทุนมากเราจะขาดว่างนะครับเรา จะขาดว่าง คือถ้าเราทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการลงทุนมันต้องมีการขาดว่างต้องได้สิ่งตอบกลับนะครับพี่น้อง ถ้าว่า เราเลี้ยง แบบอายๆแบบไม่ต้องลงทุนได้มากเราก็ไม่ได้กดดันได้ไม่ได้คาดหวังได้นะครับพี่น้องเราไม่ได้เสียได้มากมาย เมื่อนกไม่กั้นไม่ได้ก็ไม่ปื้อได้นะครับพี่น้อง เพราะว่าบางทีเราซื้อจานมาแพงๆซื้อโค้งใจโค้งได้มาแพงๆ แต่ว่า พอนกไม่กั้นไม่ดังใจเราก็เสียความรู้สึกนะครับเราลงทุน แต่ในสิ่งไหนก็แล้วแต่นะครับที่เราไม่ต้องลงทุนมาก มันจะไม่กดดันนะครับพี่น้องมันจะไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง นะครับพี่น้องครับ ทำให้หายครับพี่น้อง เมื่อเรามี สำหรับคนที่ว่า งบน้อยทุนน้อยนะครับพี่น้อง ตามที่ว่ามีทุนมี กำลังทรัพย์ครับ เขาก็ สิ่งประดับให้อามนะครับ แต่ว่านกเขาเราเลี้ยงด้วยความรักนะครับพี่น้องเลี้ยงด้วยความรัก เลี้ยงด้วยความ ได้ใจรัก มันมี ให้มัน กินให้อิ่มให้มัน ไม่เจ็บไม่ไข้ ก็พอนะครับ เขาไม่ได้เรียกร้องอะไรมากจากเรานะครับ แค่เราเขามาลำเขามาข้างนี้ก็คือว่า เราทำให้เขาหมดอิสระแล้วนะครับ อย่าไปคาดหวังว่าเขาต้องขั้นดีเขาต้อง นะครับ เมื่อเขาบายใจเมื่อเขา มีความสุขเมื่อเขา รู้ว่าปลอดภัยเขาก็ขั้นแน่นอนครับพี่น้องนก ตัวที่ขั้น ในเที่ยงปลอไม่ปลอขึ้นอยู่กับนกนะครับ เนี่ยครับวันนี้ก็ไม่มี ผมก็มา แนะนำนะครับไม้ก้างปลานะครับตามที่ดูเร็วก็ไม่พื้นนะครับ ไม้ก้างปลานะครับเป็นหนึ่งทางเลือกในการทำกรงนกนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเต้นว่ายได้นะครับพี่น้อง ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่องบังยาซีนนครเย็นได้เอ็นตายด้วยนะครับ สวัสดีครับ